สวัสดีครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอการแก้ปัญหาแป้งขนมถังทองไม่ขึ้นฟู จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นมาดูกันเลยครับ เริ่มจากในชุดที่ 1 เราจะทำการทดสอบแป้งไม่ฟูให้ดูนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร เราจะทำการ ตักแป้งโดยใช้ถ้วยตวง 1 ถ้วยตวง นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับเราจะใช้แป้งแบบไม่เต็มถ้วยตวงนะครับ จะใช้ประมาณ 75% ของถ้วยตวงนะครับ เมื่อได้แป้งปริมาณที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ เราก็จะเทใส่ลงในโถผสมเลยครับ น้ำเชื่อมนะครับ เราจะใช้สัดส่วนเท่าเดิมก็คือ 75 ml ครับ ในเซตนี้เมื่อเราผสมแล้วนะครับ จะหยอดได้ประมาณ 4 ชิ้นนะครับ เทน้ำเชื่อมใส่ลงไป ต่อด้วยผงฟูผสมโซดานะครับ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากัน โดยการคนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เรายกแป้งเทหยอดดูนะครับ แล้วเราจะเห็นว่า แป้งนั้นจะเริ่มฟูตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถไหลได้ดี เราก็หยอดเลยครับ ในการหยอดทดสอบนะครับ เราก็หยอด ได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีขอบหรือไม่มีขอบนะครับ เมื่อแป้งสุกนะครับ เราก็ทำการนำแป้งขึ้นมาดูครับ อันดับแรกที่เราเห็นนะครับ ก็คือเนื้อแป้งนั้น จะไม่ค่อยขึ้นฟูนะครับ แล้วก็จะมี ความเหนียวนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูชุดที่ 2 กันนะครับ ในชุดที่ 2 เราจะทำการผสมแป้งแบบเต็มถ้วยนะครับ 1 ถ้วยตวงเต็มๆนะครับ ก็เทใส่ลงไปครับ เทน้ำเชื่อมใส่ลงไปครับ เท่าเดิม ต่อไปก็ตามด้วยผงฟูโซดาครับ 1 ช้อนเศษ1/4นะครับ เทใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ ในการคนให้เข้ากันจะใช้การคนประมาณ 30-40 รอบนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ เมื่อแป้งนั้นเข้ากันดีแล้วนะครับ จะขึ้นฟูขึ้นมา เห็นไหมครับ จะขึ้นฟูขึ้นมาเราก็จะทำการเอาไปหยอดเลยครับ เมื่อแป้งขึ้นฟูดีแล้วนะครับ เราก็มาทำการหยอด ลงไปครับ หยอดแล้วเราก็ปิดฝา เมื่อหยอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าขนมสุกอันดับแรกที่เห็นเลยก็คือความขาวนะครับ ความขาวของขนม แล้วก็ความฟูนะครับ เราจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ในการทดลองหยอดขนมถังทองนะครับ แบบให้แป้งไม่ฟูกับให้แป้งฟูนะครับ เพื่อที่จะไขข้อข้องใจให้กับท่านผู้ชมหลายๆคนที่มีความสงสัยว่าทำไมแป้งถึงไม่ฟู สาเหตุเกิดจากการผสมแป้งที่มีสัดส่วนน้อยเกินไปนะครับ จะทำให้แป้งนั้นไม่ขึ้นฟูนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราหมักแป้งนั้นตามเวลาที่กำหนดนะครับ แป้งก็จะไม่ขึ้นฟูนะครับ ถ้าเราผสมแป้งน้อยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแป้งชุดที่2นะครับที่เราผสมเต็มสูตรนะครับ จากที่เราสังเกตเห็นนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเนื้อแป้งเต็มสูตรนั้น จะมีความฟูนุ่มนะครับ แล้วก็สีขาวสดใสนะครับ เนื้อแป้งนั้นจะนุ่มแล้วก็รับประทานก็จะอร่อยนะครับ เนื้อนุ่มหนึบๆนะครับ ส่วนอันแรกที่เราผสมไม่เต็มสูตรนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าแป้งไม่ขึ้นฟู ดังนั้นวิธีแก้ไขนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เราจะทำวิธีการแก้ไขให้ดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้แป้งนั้นขึ้นฟูได้นะครับ ในคลิปต่อไปเราจะทำการสาธิต แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูกันนะครับ ในวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะสรุปง่ายๆก็คือ หากแป้งไม่ขึ้นฟูอันดับแรกนะครับ ก็คือเพิ่มแป้งหมักในการผสมหยอดเข้าไป เรานั้นทำมาจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็เอามาเล่าสู่ทุกคนฟังนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ